สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมลุงเมย์ครับ
ครับ
แนะนำตัวสิครับ
ครับ ครับ
เขาชื่อคุณครับนะครับ เขามาใหม่
นัดครับ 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 คนเดิมฮะ
โอเคครับ เราก็ไปต่อกันเลยครับ กับ Desperate Love Feast
อ่ะ Des มวนก่อนก็ Desperate วันนี้ Desperate
ก็มันได้เป็นพลาดผมอ่านพลาดนะ
ประหลาด
จริงจริงจริง ห้องแห่งความหลัง
น้ำอ่า ป้า ป้าผู้ทำขนมปังหกนะฮะ
ฮะ เขาไม่อยู่ฮะ
ป้า ป้าเดรคุณมากอ่ะ ปุ สกู
ระหว่างที่คุณนัทไม่อยู่ เราก็ สำรวจห้องกันก่อนนะครับ ฮะไม่มี คุณลุงคนเดิม สวัสดีครับ เย็นชาจริง ช่างลุงก็เถอะ อืม ไม่มีอะไรเลยเหรอ ระหว่างที่เขาไม่อยู่ก็เก็บไปก่อนเลยแล้วกัน เบสบอล มันมี มาร์ครูปดาวเหรอ เจอบอลซะแล้ว อะไรอ่ะ ย้อนอดีตเหรอ มันจะเป็นชิฮิโร่นะครับ เจอ เฮ้ยนาย ฟุบแม่ เฮ้ย นั่นบอลของฉัน What บอลของนายงั้นเหรอ ใช่ ฉันทำมันหายตอนฉันกำลังเล่นที่นี่เมื่อวานน่ะ ฉันกำลังหามันอยู่แหละ เห็นมาร์ครูปดาวนั่นไหม นั่นแหละ มันคือของฉันเอง เห็น เอ่อ ฉันควรจะคืนให้นายสินะ ใช่ ขอบคุณ เฮ้ย นาย นายอยู่ที่นี่ตลอดเหรอ ใช่หรือเปล่า ช่างมันเถอะ ใช่ ฉันเบื่อ อืม ฉันไม่รู้สิ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ เอ่อ ช่างมันแล้วกัน ฉันชิซุกุมะ ทาคุมะ เซอิกิ นายล่ะ ชิฮิโร่ ฉัน ชิฮิโร่ คิริชิมะ จึ๊ง มัน มันเกี่ยวกับวันที่ฉันเจอเขาครั้งแรกนี่ แต่ทำไม อะไรอะ เราดูของกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เอ่อ เบสบอล อะดินกี้เบสบอล เบสบอลบอล ฮะ There is a drawing of ฮะ สี่เหลี่ยม อะไร on the ball อาจจะหมายถึงมาร์ครูปดาวหรือเปล่า ไม่มี ไปไหนหนอ อืม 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 โอ้
ย้อนกลับไปใหม่สินะ
ไปไหนดีเนี่ย ระหว่างที่นัดไปอยู่เมื่อกี้พี่ก็เก็บเบสบอลไป มันก็ย้อนอดีตไป ประมาณเจอชิฮิโร่ที่แม่น้ำอะไรเงี้ย
ตัดไปเป่า
คงเข้าใจมั้งครับ
รู้สึกมันโดนตัดอะ
หืม
ผมเศร้านะผมไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอาก็ได้ครับ
เออ
เย้
ป้า
ไปทวงขนมปังก็ได้
ไม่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  ผมยังกลัวป้าอยู่
หืม ป้าเหรอ
ป้า
เล่นไล่จับสินะ โอเคมา
ได้จับอีกแล้วเหรอ
เป็นไง เออ
ไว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 ไปไวไปไวไปไวไป
เป็นไง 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 ไม่อยู่ด้วย เราต้อง
ถ้าพังประตูตามเข้ามานี่คืออืมแล้วแต่ชีพใครชีพมันนะฮะ
ต้องฮะ เราต้อง เซฟ ไปเลย
เซิร์ฟ
ถั่วต้ม ไม่มี มะเมื่อม
มาเมื่อมมาเมื่อมพี่รัก
มะเมื่อมโดนกลิ่นอร่อย ฮะ มีบางอย่างกระปิ๊งวิ่งวับอยู่ในท้อง
มีแล้ว
ก็สปาร์กไง อ๋อ
มันกินกุญแจเหรอ
อาจจะใช่แหละ อาจจะเป็นผู้ดูแลกุญแจไง
ฮอ อืมฮึ
หนึ่งเมื่อได้กุญแจมาต้องไปไข
มาเมื่อมผู้พิทักษ์นี้
ถูกต้อง แต่ไม่สุดท้ายก็ช่วยเราอยู่ดีแหละ อุ้ย
มาอืม
โป๊ะเผลอกด
รีบไปไหน
กับมือมันไปเองอ่ะ
โฮ โฮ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 
<laughs>
โฮโฮโฮ
ฉันได้ยินบางอย่าง
จบ
เด็กเป็นปีศาจ
เด็ก ไม่สามารถเอาไปอะไรเขาออกเอาเอาเขาอืมช่างเถอะ
เอาเขาไปไหน
เอาเขาไปสวมไว้บนอาควาย
ไม่เกี่ยวแล้ว
เขาก็เขาไง
บัตเทอร์บัตเทอร์ เออ
ประตูเข้าไม่ได้อะ เขาฉันอยากได้ทุกอย่างอืมของเธอ
ฉันไม่ให้
ไม่ได้ขอพี่เลย
<laughs> กระจกแหละ
มิลเลอร์
อาร์มีเดอะมิลเลอร์ไม่เห็นมีเงาเลย เกมหลอกลวงนี่ว่า
นี่ไงวิ่งวิ่งงี้
ไหน
วิ่งวิ่งไงกระจกวิ่งวิ่งเงาวิ่งวิ่งงี้
หมายถึงเงาเราอะ
เออใช่
เงาตัวข้าบ่มีเด้อ
อ่าฮะ
You are mine. I will not let anybody stand in my way.
ฮ่าฮ่า
แปลสิครับ
เดี๋ยว
แปลเร็ว
อะไร อะไร
แปล
เขาบอกว่าคุณเป็นของผมแล้วก็อะไรนะ ไม่ยอมให้ใครขวางทาง
โอเค ขวาร้ายซ้ายดี
ถ้า Google มันแปลไม่ผิดนะ
ตะ เออ เออ <laughs> ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายหรือขวาครับ ไม่ต้องตอบขวาละ
ซ้ายดี อ่ะ
มีรูปเต็มไปหมดเลย
ดูภาพ ไอ้ตรงพื้นนี่คืออะไร
เก้าอี้ไง เฮ้ย
หืม
มีรูป รูปทั้งหมด เกี่ยวกับ อะไร หมึกสีดำ
เดี๋ยวมือมันจะโผล่ออกมาจากในรูป
<laughs> มิกะ คามิกิ ตากะบะไดอิซัง
หาว
มันคืออะไรอะ
มันคือนั่นแหละ
ไม่เอาไม่อ่านละขี้เกียจ
เออ
อะ
เออ
นี่ไงย้อนอดีตเนี่ยเมื่อกี้เป็นแบบนี้เลย
โอ้
สีอย่างเงี้ยแหละ
สีอะไรอะน้ำตาลวิ่งวิ่ง
เขาเรียกว่าสีซีเปีย
ไม่รู้
โอ้
ผมไม่รู้
มันเป็นศัพท์ช่างภาพอะนะ
อ่าฮะ
อ่าฮะอาชิฮิโร่ อีหยัง ว้าวมาว้าวตรงนี้
เดี๋ยวผมมานะฮะ
ฮะ แล้วแล้วคุณก็ และแล้ว นัดก็พลาดฉากย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าสงสารมากเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับตาของนายอ่ะ ไปคนเดียวกันก็ได้ ฉันทำคอนแทคเลนส์หายแหละ เหรอ ฉันเกิดมา กับตาสีแดง ข้างซ้ายหรือเปล่า และสวมคอนแทคเลนส์เพื่อปิดมันไว้ แต่ฉันทำมันหายอ่ะ Oh I see ใช่โอ้ฉันเห็น มันน่าน่าขยะแขยงใช่ไหม ทำไมอ่ะ มัน horrifying คืออะไรอ่ะ and disgusting ช่างมันเถอะ horrifying เหรอ ฉัน ไม่คิดว่านายจะหมายถึงแบบนั้นนะแต่ฉันก็ไม่ได้ไม่ชอบมันหรอกนะ มันก็สวยดีและเจ๋งนี่ตาสีแดงอ่ะ What the มีแค่นายเท่านั้นเนี่ยคนอื่นบอกว่ามัน ไม่มีใครที่พูดว่ามันเจ๋ง ไม่เคยมีใครเลย แปลมั่วละเริ่มมั่วลิ้นเริ่มพันละ เออ Anyway don't you get tired some coming here คุณนัดมายังฮะ
บ้านกำลังเสียงขึ้นเอง
อ่า ก็นึกว่าจะพลาดฉากย้อนอดีตนะครับ
ผ่านมาฮะรู้สึกว่าจอต่ำไปหรือเปล่า
ก็ เนื้อเรื่องก็ ประมาณว่า
ผมรู้สึกว่าจอมันต่ำไปหรือเปล่า
ต่ำเหรอครับ
ต่ำฮะผมไม่เห็นตัวหนังสือด้านล่างนี่คุณเห็นได้ไง
ผมเห็นนะครับ
เออผมเห็นละผมเห็นละ
อ้าว เห็นยังครับ
เห็นแล้วฮะ
โอเคต่อครับ เนื้อเรื่องก็ที่ผ่านมาก็ประมาณว่า
ประมาณว่า
มันชื่อทาคุโร่ใช่ไหม
เสีย
มาเจอชิฮิโร่ที่นี่อีกวันหนึ่ง ชิฮิโร่มันทำคอนแทคเลนส์มันหาย และตาของมันเนี่ยเป็นสีแดงข้างหนึ่งด้วย
เด็กเล่น สีสวยอย่างนี้
มันก็คุยไปคุยมาแล้วก็บอกว่าตานายเจ๋งดีนะอะไรประมาณนี้แหละ
มีความรู้สึกเหมือนยาคุโมะอย่างนี้
คงประมาณนั้นแหละครับ ใครอ่ะ
เออคุณไม่ได้ไม่ดูอะไรเลย
ผมดูการ์ตูนไม่เป็นนะ
บอกผมมาเถอะ ข้ามไปเถอะเร็วๆด้วย
มาเป็นเพื่อนกันเถอะเพื่อนละใช่ นายเป็นเพื่อนดีที่สุดของฉัน
จึกจึก
จริงดิ เออ
หืม
ฉัน นายคิดว่า
เป็นอันดับหนึ่ง
โอ้ อันดับหนึ่งเหรอ เป็นเพื่อนอันดับหนึ่งของฉัน แนะ ฉันจะมาที่นี่เพื่อรอนาย
เราจะอยู่นี่
เอ
เอย
มีโอกาสที่สาววายจะกรี๊ดแตกนะครับ
<laughs>
นัดเป็นหนุ่มวายหรือเปล่าครับ
ผมเหรอผมไม่ใช่มั้ง
โอเค แล้วก็ย้อนเสร็จแล้ว
ฮะ
ทำไมต้องเป็นตอนนี้น่ะ อ๋อ มันเห็นหมึกสีแดงบนโต๊ะ ก็เลยจำได้ฮะ Entrance key Oh my god ประตูทางเข้า
ประตูทางเข้าเหรอ
ประตูใหญ่นั่นไง
จะไปเลยเหรอ
ขี้เกียจอ่านอะไปเถอะ
ข้างล่างคืออะไร
อ่ะนี่ก็อ่านแล้ว นี่ก็ล็อกอยู่ ข้างละ โอ
อ๋อ้แล้วนี่ไงดาบ
ดับ ดับสวินแหละ ล็อก
อ่ะ
ก๊อกก๊อกล็อกอยู่ ไปยันชานกัน
อืมฮึ
จะเอ๊ะ ไม่มี
แล้วห้องนี้ยังเปิดไม่ได้อีกเหรอ
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
อู้ หึ
อืมเป็นเสียงคนเคาะประตูสะดุ้งเครื่องเลย จะ
ลองดิ
นั่นมันก็ล็อกเลยนะ
ลอง ลองดูไหม
<laughs> ไม่เอา save ก่อน
เซฟ
เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน save อีกทีหนึ่งดิ อีกทีหนึ่ง
อือ
เอ๊ะอ้าว อย่างสั้นอ่ะ
อ่ะ
ช่างเถอะ โอ้ยโอ้ย
ตกใจแทบอู้
อืม อืม อีโอ้ มามาฟองมาฟาวเลยเหรอ
สู้ฮะ
โอ้
สู้สู้ซาซาอาปาทังกาอาปาทังกี้เย่
โอ้ย โอ้ย save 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 เลย save อย่าตามอะอย่าตาม save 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 อืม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 
กดรัวกดรัว
เออ เออ
สู้
โอ้ my god บายที่จิตมองอีกทีมองอีกทีนึงมองอีกทีนึงเอ๊ะเอ๊ะไม่มี อีบ้า ป้าเอ้ยอีกทีนึงดิ โอ้
อู้ ประจันให้
ทำใจแป๊บ
It's
ไอเลย
<laughs> มันคือ
อะขี่ basement ขี่ basement
เชฟ
basement งั้นก็ basement
เซฟ
จ้า basement
ผมช็อกจนพูดไม่ออก
ผมเกลียดคุณป้า
อาป้า
คือ คราวและคราวที่แล้วยังพอตั้งตัวได้ไงเรารู้มันต้องพุ่งมาแน่อะไรเงี้ย
เออฮะ
แต่นี่มัน หน้าประตูอ่ะโอ้ my god
อยากจะช็อกตาย
และเพิ่งเปิดเกมมาได้แป๊บเดียวเอออะไรอ่ะ
อู
มีวงแหวนเวท
อักขระสีแดง
หนังสือสีแดง on the ตรง center อุ้ย
อู้
เอาเกิดอะไรขึ้น
นึกว่าเกมโอเวอร์
Hello there
ไปเถอะ
อะไรมา
ขี้เกียจอ่าน
อะไรมาคิวใครเล่น today มาคงมาคิวนี่ ใครอยู่ที่นี่อ่ะ บังคับยังไม่ได้
ได้เลย เฮ้ย certain key มันประตูที่อยู่ด้านล่างป่ะลองไปออกดูไหมอ่ะ
หืม entrance นะ
อ่า
เอนชานประตูใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ตู้ใหญ่ด้านล่างป่ะ
เออใช่ใช่ไหม
เออลองออกดูไหมอ่ะ
อุ้ยอะไรแดงๆเฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ What the hell เสียงอะไร
เสียงนรก
เก็บของดีกว่า โอ้ยเพลง อย่าเบี้ยว Whisper Room ขี่ Whisper ไหน
เสียงนั้นป่ะ อีห้องที่มันมีเสียงเคาะประตูเนี่ย
ไม่ นี่มัน A red book I don't hear anything อ๋อ เสียงมาจากหนังสือเมื่อกี้ โอ้ my god ไม่เอาไปแล้ว จะเอ๊ะ ไม่มีเลย
อู้ อ๋อ ตกใจ
ใจยังเต้นไม่หายเลยนะครับ
โหไว้ประจันหน้า
โอ้ my god อ่ะใช่ด้วย
เออ อู้กลับเหอะ
save ก่อน เราต้องกล้าเผชิญครับ ยูฮูโอ้ยโอ้
เอาจริง อู้
ตกใจนึกว่าอะไรแค่เปียโน
ช็อกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ อ่ะย้อนอีกแล้ว ทาคุมะหัวฉันเจ็บพี่สาวทาคุมะเหรอ
โลลิคอน
พี่สาวหรือน้องสาว
ผมไม่รู้โลลิคอนว่า <laughs> ชิสคอน
โอ้ my god นายมีไข้เธอมีไข้ล่ะ
เธอเธอ
แม่กับพ่อพูดไว้ นำธุระกลับพรุ่งนี้แน่
ผมให้เดานะมันถ้าจะผิดสัญญา ที่มันสัญญาเมื่อกี้ป่ะ
อาจจะใช่ก็ได้นะ
ผมอยากช็อกป้าไม่หาย
บูฮู ชีสตาร์ทสุคายนั่นคายเหรอบูฮูนี่คือร้องไห้เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวนัด อ๋อเข้าใจละ
ผมต้องสาธิตด้วยผมต้องสาธิตด้วยเนี่ย
ฮะ โอเคโอเคฉันไม่ไปกันได้ ฉันให้อยู่กับเธอที่นี่ อย่าร้องไห้เลยจริงดิ ใช่จริง
จริง
แน่ ขอบคุณฉันรักเธอพี่ชาย
เออ
ถึงว่าทำไมยิ้มกว้างกว้าง
อ่าแล้วนั่นนะ
โทษนะชิฮิโร่
ขอโทษนะ
อ๋อ
อืม มันจะแค้นเป็นยันเดเละก็เพราะอันนี้ใช่ไหม
อ๋อนั่นไง
บอกแล้วว่าต้องผิดสัญญา
จุดจุดจุด จุดจุดจุด แล้วก็ อ้าวจุดจุดจุด
เออจุดหก
<laughs>
เพิ่มมาอีกหก
จุดจุดจุด
อ่ะหก
แล้วก็ จุดจุดอ่าทาคุมะ
แล้วก็ ทาคุมะ
เฮ้ย
เป็นการรอคอยอะไรชนิดหนึ่งนี้
ฉันไม่สามารถเป็น
บอกฉันไม่สามารถเป็นอันดับหนึ่งได้หรือว่าฉันไม่ใช่อันดับหนึ่งของนายหรือ ฉันเอออันดับหนึ่งสักอย่างที่มันไม่ใช่
ฉันไม่สามารถเป็นเดินมือของนายอย่าบอกว่าโดดน้ำตายนะทาคุมะ
ทาคุมะ ตัวน้ำตาแล้วปัจจุบันนี้คืออะไร
วิญญาณนี่
เออทาคุมะ
อ้าวจบ
ตึง ตึง
อ๋อฉันผิดสัญญาแต่ทำไมเขาถึง เขาถึงอะไร
ยันเดเละ
ยันยะยัน เจอกุญแจอัคคี ดันเจียนฮะ
ดันเจียน
เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงคนคุยกัน
หืม
ได้ยินเสียงคนคุยกันในห้องนี้
เสียงอะไรไหน
ในเกม มีคนคุยกันแหละ
ผมนึกว่าที่บ้านผม
อ๋อเป็นห้องเรียนเหรอ พี่ชายพี่พี่ชายอะไรเหรอ
ไม่ใช่
My beloved brother but are you care
ฉันรักพี่ชาย แต่ว่าพี่อ่ะไอยแต่ว่านายอะสนแต่หมา
อ๋อมาเลยไปฆ่าหมานะ
ไออะไรแฟบแฟบแฟตตี้อะไรอ่ะ
To tell my daddy for some แสดงว่าคนที่เขียนคือคุณคุณป้าปากกว้างน้องสาวเรานั่นเอง
อ้าวไหนบอกพี่สาวเลยเนาะต้องสาวไอ้ก็ช่าง
ต้องเป็นน้องแหละ เพราะว่าหน้าตาออกจะบ้องแบวใช่ไหม
บองแบว
ยิ้มถึงใบหูเลย
บองมอ
บ้องแบวนะบ้องหู
ไอ้ขวดแก้วคืออะไร
ยาแดงแหละ ของแรกนรกล่ะเติมเลือดได้
อ้าว โน่นโน่นโน่นขวดโน่นขวดโน่น
ไหน
นั่นน่ะ
เนี่ย
อืมไหน
ไม่เห็นมีเลย
ผมไม่รู้ <laughs> ผมเห็นว่ามันน่าจะมีอะไรด้านเท่านั้นเอง
จ๊ะเอ๋ไม่มี เริ่มเสียวแล้วเวลาเปิดประตู
หลังจากที่มันดัก
ขอ save อีกทีแล้วกัน ไม่มีครับ entrance อยู่ไหน entrance ประตูเอนทาน
ข้างล่าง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 ถ้าผมจะไม่ผิดนะ
อ่าใช่
use เหรอใช่แล้ว ไปปะไปเถอะ
เออไม่อ่ะยังยัง
ทำไมอ่ะ
ไปมีประตูอีกอันหนึงเป็นกุญแจ dungeon อ่ะ มันคาใจ
นายก็ลองไปดูก่อนก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แน่ใจ
มันจะเป็นยังไง
โอเค งั้นลองไปก่อนแล้วกัน มันบอกว่าออกจากที่นี่เลยนะ
อ้าวเหรอ อ้าวก็ออกได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมมืดอ่ะทำไมมืดอ่ะ อย่าลืม
อย่าลืมว่าทาคุมะ
อะไร ลืมอะไร
อะไรสี่เหลี่ยม
อะไร
เธอของฉันอะไรสี่เหลี่ยม
อ๋อมันบอกว่าสี่เหลี่ยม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 เธอเป็นของฉัน
มันคืออะไร ตัวอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ อ้าว อะ
เอ๊ะ เออ
เออ
กลับมาแล้วนี่ไงเป็นไง
อ้าว ภาพสีสดใส นี่มันห้องของฉัน เกิดอีหยังขึ้น มันเป็นแค่ฝันร้าย ฮะ
หืม
<coughs> มิสยูรี่ เกิดอะไรขึ้น
จุดจุดจุด
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแค่ฝันนะครับ
ทาคุมะ อะไรให้ให้อ่านไม่ทันวิว มีอะไรแล้วฮะมีอะไรผิดปกติไปหรือเอ้ยไม่ใช่เกิดอะไรขึ้น
Something wrong
มีมีกลับไปแล้ว
Mika has passed away. What?
หืม
Call from the police ฮะ Repeat
มิกะไปแล้ว
call from the police
มันมันมันบินไปแล้ว
ใช่บินเหรอ
บิน
It wasn't dream at all.
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความฝัน เขาไม่ยอมปล่อยฉัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกจากที่นี่ไป
ฉันไม่สามารถวิ่งหนีจากที่นี่ได้ วิ่งไปไหน
Bad ending
อ้าว จบแล้วเหรอ
<laughs> ผลจากการหนี
อ้าว
ผลจากการหนี
ก็ จบไปแล้วนะครับ กับเว็บไซต์ Love Feast
เดี๋ยวจะเริ่มใหม่ไหม
นี่ก็เป็นแบบ
ลองเปลี่ยนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน ending
นี่ก็เป็น bad ending นะครับ
ช่วงนี้ชักสอบ
ก็ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกทีนึงให้มันเป็น good ending แล้วกัน หวังว่ามันจะมีนะ
เฮ้ยจะพยายามกันใหม่เนาะ
ไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ลาสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบายครับ
สอบอะสอบสอบสอบ <laughs>